หลายคนอาจจะยังคิดว่า AI หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเป็นเรื่องไกลตัว เรื่องของอนาคต แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ ตอนนี้มันคือพลังที่กำลังเข้ามาพลิกโฉมโลกการเงินแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ตั้งแต่วิธีที่เราใช้จ่ายเงิน ไปจนถึงโครงสร้างของเศรษฐกิจทั้งหมด และนี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเทคโนโลยีธรรมดานะครับ แต่มันคือการปฏิวัติของจริง เคยลองนึกกันดูไหมครับว่าไอแอปธนาคารที่เรากดกดกันทุกวันเนี่ยเบื้องหลังมันมีอะไรทำงานอยู่ หรือทำไมเดี๋ยวนี้เวลาเราขอสินเชื่ออะไรต่างๆ มันอนุมัติเร็วปรูดปราดขนาดนี้ คำตอบของคำถามเหล่านี้แหละครับล้วนเกี่ยวข้องกับ AI และเทคโนโลยีอีกหลายอย่าง ที่กำลังเข้ามามีบทบาทในชีวิตทางการเงินของเรามากขึ้นทุกๆวัน วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยการเปลี่ยนแปลงนี้ไปพร้อมกันนะครับ มี สี่ เรื่องหลักๆ ที่จะคุยกัน เริ่มตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่าง AI ที่มาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเรา ไปจนถึงการเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมทั้งระบบทำความเข้าใจเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจสำคัญอย่างบล็อกเชน และปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้า ถึงโอกาสและความท้าทายที่รออยู่ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เรื่องที่เรียกได้ว่าใกล้ตัวเรามากที่สุด นั่นก็คือบทบาทของ AI ในฐานะผู้ช่วยทางการเงินคนใหม่ของเรานี่เองครับ ที่มันกำลังเปลี่ยนทั้งวิธีที่เราจัดการเงินส่วนตัว ไปจนถึงวิธีที่องค์กรใหญ่ๆ เขาบริหารการเงินกันเลย ลองจินตนาการดูสิครับว่า ทุกวันนี้แค่เราใช้จ่ายไปตามปกติเนี่ยแอปในมือถือก็ฉลาดพอที่จะวิเคราะห์พฤติกรรมเราได้หมดเลยนะ แล้วก็มาเตือนว่า เฮ้ เดือนนี้ดื่มกาแฟเยอะไปแล้วนะ หรือบางทีก็ช่วยปรับพอร์ตการลงทุนให้เราแบบอัตโนมัติเลย ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Robo Advisors ทั้งหมดเนี่ยแหละครับ คือพลังของ AI ที่ทำให้เรื่องเงินเงินทองทองของเรามันง่ายขึ้น แล้วก็ฉลาดขึ้นแบบที่เราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนเลย จากที่เมื่อก่อนเนี่ยโหโห ขอสินเชื่อทีรอกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์ เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ แค่ยื่นข้อมูลเข้าไปแป๊บเดียว AI มันวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลได้ในไม่กี่นาทีเลยนะ แล้วก็บอกได้เลยว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติ นี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้น แม่นยำขึ้นแบบคนละเรื่องเลย แต่ AI เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่กับฝั่งลูกค้าอย่างเราๆนะครับ ถ้าเราลองไปดูเบื้องหลังบ้านของสถาบันการเงินเนี่ย โอ้โห มันกลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆเลยครับ ตั้งแต่การช่วยพยากรณ์ตัวเลขทางการเงินให้แม่นยำขึ้น การปิดบัญชีแบบอัตโนมัติ ไปจนถึงการช่วยตรวจจับธุรกรรมที่น่าสงสัยแบบเรียลไทม์เพื่อป้องกันการทุจริตต่างๆ เอาละพอเราเห็นแล้วว่า AI มันช่วยทุกอย่างเร็วขึ้นยังไง ทีนี้เราจะไปดูกันต่อในส่วนที่ สอง ครับ ซึ่งมันจะลึกไปกว่าแค่เรื่องความเร็วแล้วนะ เรากำลังจะพูดถึงการที่ AI มันเข้ามาเปลี่ยนกฎของเกมในโลกการเงินไปเลยครับ หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้เนี่ยมันคือการเปลี่ยนวิธีคิดเลยครับ จากเดิมที่ธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะเน้นแค่การทำธุรกรรมเป็นครั้งครั้งๆไป ขายของได้จบ แต่โมเดลใหม่มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เขาใช้ข้อมูลมาทำความเข้าใจเราแบบลึกซึ้งมากๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว เพื่อที่จะเสนอบริการที่มันใช่สำหรับเราคนเดียวจริง ๆ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า hyper personalization นั่นเองครับ และพอวิธีคิดมันเปลี่ยน ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ นวัตกรรมทางการเงินรูปแบบใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนมันก็เกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย อย่างเช่น peer to peer lending หรือ พี ทู พี เนี่ยก็คือแพลตฟอร์มที่จับคนอยากกู้เงิน มาเจอกับคนอยากลงทุนโดยตรงเลย ไม่ต้องผ่านธนาคาร หรือที่ล้ำไปกว่านั้นอีกก็คือ DeFi หรือ Decentralized Finance อันนี้คือบริการทางการเงินที่ไม่ต้องมีตัวกลางเลย โปร่งใสสุดๆ และแน่นอนครับ พอทุกอย่างมันวิ่งอยู่บนโลกดิจิตอลมากขึ้นเรื่อยๆ คำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะเชื่อใจมันได้ยังไง ความไว้วางใจนี่แหละครับ กลายเป็นสกุลเงินที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเทคโนโลยียืนยันตัวตนล้ำๆอย่างไบโอเมตริก ไม่ว่าจะสแกนหน้า สแกนม่านตาลายนิ้วมือ เลยกลายเป็นมาตรฐานใหม่ไปแล้ว เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าทุกธุรกรรมมันปลอดภัยเป็นของเราจริง ๆ และเมื่อเราพูดถึงคำว่าความไว้วางใจในโลกดิจิทัลเนี่ย มันมีเทคโนโลยีหนึ่งที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลย ซึ่งก็คือบล็อกเชนครับ ในส่วนที่ สาม นี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเจ้าเทคโนโลยีนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานยังไง ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ ลองนึกภาพว่าบล็อกเชนมันคือสมุดบัญชีเล่มหนึ่งครับ แต่มันไม่ใช่สมุดบัญชีธรรมดาธรรมดาที่เก็บไว้ที่เดียว แต่มันเป็นสมุดบัญชีวิเศษที่ถูกก๊อปปี้แล้วก็แจกจ่ายไปให้ทุกคนในเครือข่ายถือไว้คนละเล่ม แปลว่าทุกคนจะเห็นข้อมูลชุดเดียวกันเป๊ะๆ แล้วการจะเข้าไปแก้ข้อมูลในสมุดเล่มนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าคนส่วนใหญ่ในเครือข่ายไม่เห็นด้วย แล้วมันทำงานยังไงให้ปลอดภัยขนาดนั้น ลองนึกภาพตามนะครับ พอมีธุรกรรมเกิดขึ้นปุ๊บ ธุรกรรมพวกนี้จะถูกจับมัดรวมกันเป็นกล่อง หรือที่เขาเรียกว่าบล็อก จากนั้นกล่องนี้จะถูกเข้ารหัสกลายเป็นลายนิ้วมือดิจิตอลที่ไม่ซ้ำใครเลย ที่เรียกว่า hash และจุดที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ กล่องใบใหม่เนี่ยมันจะเก็บลายนิ้วมือของกล่องใบก่อนหน้าไว้ด้วย พอมันเกาะเกี่ยวกันไปเรื่อยๆ มันก็เลยกลายเป็นโซ่ chain ที่แข็งแกร่งมากๆ การจะย้อนกลับไปแอบแก้ข้อมูลในกล่องเก่าๆเนี่ย มันเลยยากแบบสุดๆ ไปเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยแนวคิดเรื่องบล็อกเชนมันมีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นู่นเลย แต่เทคโนโลยีนี้มันมาดังเปรี้ยงปร้างจริง ๆ ก็ตอนที่บุคคลปริศนาที่ใช้ชื่อว่าซาโตชิ นากาโมโตะเอามาใช้เป็นเทคโนโลยีหลังบ้านให้กับบิตคอยน์ในปี สองพันเก้า ซึ่งนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักบล็อกเชนในวงกว้าง หัวใจสำคัญจริง ๆ ที่บล็อกเชนทำได้สำเร็จและเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกเลยนะ คือการแก้ปัญหาที่เรียกว่า double spending หรือแปลง่าย ๆ ก็คือการใช้เงินดิจิตอลซ้ำซ้อน คือในโลกดิจิตอลเนี่ยอะไรๆมันก็ก๊อปปี้กันได้ง่ายใช่ไหมครับ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเงิน หนึ่ง บาทดิจิตอลมันไม่ได้ถูกใช้ไป สอง ครั้ง บล็อกเชนเนี่ยแหละครับที่เข้ามาแก้ปัญหานี้ได้ โดยที่ไม่ต้องมีตัวกลางอย่างธนาคารมาคอยยืนยันเลย นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากจริง ๆ เอาละครับ หลังจากที่เราเข้าใจพื้นฐานของทั้ง AI และบล็อกเชนกันไปพอสมควรแล้ว ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะลองมองไปข้างหน้ากันบ้าง ว่าอนาคตของโลกการเงิน มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง เมื่อสองเทคโนโลยีสุดล้ำนี้มาทำงานร่วมกัน ลองนึกภาพการทำงานร่วมกันเป็นทีมที่ perfect สุดๆ ดูนะครับ AI เนี่ยเปรียบเหมือนนักวิเคราะห์อัจฉริยะที่สามารถมองข้อมูลมหาศาลแล้วหา pattern ต่างๆ เพื่อสร้างบริการที่รู้ใจเราได้ ในขณะที่บล็อกเชนก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ตรวจสอบที่น่าเชื่อถือที่สุด คอยรับประกันว่าข้อมูลที่ AI เอาไปวิเคราะห์เนี่ยมันถูกต้องนะ โปร่งใสนะ ไม่มีใครแอบมาแก้ได้ การจับคู่กันแบบนี้แหละครับ ที่จะสร้างระบบการเงินที่ทั้งฉลาดและน่าเชื่อถือไปพร้อม ๆ กัน แน่นอนครับว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันเต็มไปด้วยโอกาสที่น่าตื่นเต้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบริการที่รู้ใจเราล่วงหน้า หรือการทำให้คนที่เมื่อก่อนเข้าไม่ถึงธนาคารเลย สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มีความท้าทายใหญ่ ๆ รออยู่เหมือนกันนะ ทั้งเรื่องอคติของข้อมูลที่เอาไปสอน AI เรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ที่ต้องแข็งแกร่งขึ้นอีกหลายเท่า และที่สำคัญคือเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ที่ต้องวิ่งไล่ตามเทคโนโลยีให้ทัน แล้วคนล่ะ อาชีพในแวดวงการเงินจะหายไปไหมคำตอบคือไม่เชิงครับ แต่มันจะเปลี่ยนไป งานที่ทำซ้ำๆเดิมๆเนี่ยก็อาจจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน งานที่ต้องใช้ทักษะของมนุษย์จริง ๆ อย่างการให้คำปรึกษาเชิงกลยุทธ์ การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า หรือความคิดสร้างสรรค์ สิ่งเหล่านี้จะยิ่งกลายเป็นที่ต้องการและมีคุณค่ามากขึ้นไปอีก ดังนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ ก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ มันไม่ใช่แค่การอัปเกรดระบบคอมพิวเตอร์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการพลิกโฉมองค์กร หรือ Enterprise Transformation คือการเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดของอุตสาหกรรมการเงินเลย ซึ่งใครที่ปรับตัวได้ก่อน ก็แน่นอนว่าจะคว้าความได้เปรียบในโลกการเงินยุคใหม่นี้ไปครอง และสุดท้ายขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่อาจจะสำคัญที่สุดว่า ในวันที่เงินไม่ได้เป็นแค่ธนบัตรหรือเหรียญอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นโค้ดที่ถูกควบคุมด้วยอัลกอริทึมคำถามก็คือ ใครกันล่ะครับ ที่จะเป็นคนเขียนกฎของโลกการเงินใบใหม่นี้ นี่คือคำถามใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ